สองคนยนตามช่อง คนหนึ่งมองเห็นโคลนตม อีกคนตาแหลมคม มองเห็นดาวพราวนภา ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆและก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับ X สระบุรีบารมีหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็จะมีวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ ของครูบาอาจารย์นะครับ วัดหนองโพนะครับ ซึ่งวัดหนองโพก็คือหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนั่นเอง อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ บทกลอนนะครับเขาบอกว่าสองคนยนตามช่องนะครับ คนหนึ่งมองเห็นคนตม อีกคนตาแหลมคม มองเห็นดาวพราวนภาครับ เนื่องจากวันนี้นะครับในโลกของโซเชียลนะครับ ในของวงการพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับ มีกระแสดราม่ากันเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้ก่อนที่จะไปชมนะครับ วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังที่ ได้รับความนิยมนะครับ สูงสุดในประเทศไทยก็คือมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ผมอยากจะบอกมี เกร็ดความรู้เล็กๆนะครับ มาแบ่งปันกันนิดหนึ่งก่อนที่ไปชมความ สวยงามนะครับของมีดสองด้ามนี้นะครับ เขาบอกว่านะครับวันนี้ผมเจอ กระแสดราม่าแล้วก็เจอ กระแสเยอะมากนะครับใน Facebook หรือในเพจต่างๆนะครับว่า ของเก๊ได้ของเก๊บ้างได้ของไม่ตรงปกบ้างนะครับ มีหลายท่านก็ส่งมาถามผมว่าอันนี้เก๊ไหมครับ อันนี้แท้ไหมครับ อันนี้ทันหลวงพ่อไหมครับ ซึ่งผมก็ต้องบอกว่าผมนะครับไม่ ขออนุญาตนะครับ ไม่ตอบเก๊แท้นะครับ ให้กับท่านใดนะครับ เพราะว่าวันนี้เราก็รักษา เขาเรียกว่ารักษา น้ำใจและก็ไมตรีต่อกันนะครับ อาจารย์ของผมจะบอกเสมอว่าการที่เราจะ ทำอะไรสักอย่างนะครับ เราก็ต้อง ศึกษาด้วยตัวเองนะครับ ให้ศึกษาด้วยตัวเอง ก่อนเป็นเบื้องต้นนะครับ วันนี้เช่นเดียวกันครับ การที่เราจะ มาเล่นนะครับ หรือ มาบูชามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้สิ่งที่เราต้องเรียนรู้ก่อนนะครับ คือเราต้องรู้ด้วยตัวเองก่อนว่านะครับ อันเนี้ย มันเป็น เก๊หรือแท้นะครับ เราต้องแยกแยะด้วยตัวเองก่อนเป็นเบื้องต้นนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่สามารถตอบ ด้วยตัวเองได้ เราก็ตกเป็นเครื่องมือของ สื่อโซเชียลนะครับตกเป็นเครื่องมือของนะครับ ผู้คนหรือมิจฉาชีพนะครับ ที่ นำวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังมาให้เราเช่าบูชาได้นะครับ ซึ่งก็ไม่ตรงปก ถ้าเราดูไม่เป็นหรือเราแยก แยะไม่ได้ แยกไม่ออกนะครับ ว่า เป็นลักษณะมันเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ การที่เราจะ แยกได้ว่าเป็นมีด เก๊หรือแท้นะครับ ในส่วนของผมนะผมจะดูความเป็นธรรมชาติครับอาจารย์ของผมจะสอนมาว่าความธรรมชาติธรรมชาติแบบไหนธรรมชาติของงาเราจะต้องรู้ว่าธรรมชาติของงาเนี่ยงาเก่า กับงาใหม่ หรือเป็นเรซินเนี่ยมันสามารถแยกแยะกันได้ นะครับเราต้องแยกตรงส่วนนี้ให้ออกก่อน นะครับสองก็คือตรงเหล็ก นะครับตรงเหล็กนะครับใบจะต้องเป็นยังไงลายตอกของแต่ละช่าง นะครับเราก็จะต้องแยกให้ได้แล้วก็ต้องดูให้เป็น นะครับ แล้วก็ตรงแหมรัดกันนะครับ กันแล้วก็จะต้องเป็นยังไงกันจะต้องแห้งนะครับแหวนรัดกันจะต้องเป็นนาคเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้คือถ้าเราแยกแยะนะครับแล้วก็ดูองค์ประกอบของมีดได้ ผมเชื่อว่าทุกท่านเราก็สามารถแยกแยะได้เบื้องต้นแล้วว่ามีดเล่มนี้ เป็นมีด แท้หรือเปล่านะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถแยกแยะด้วยตัวเองได้ เราก็จะเอามีดเล่มนี้เราก็เช่าไปแล้วก็เราก็จะไปถามคนนู้น ว่าแท้ไหมคนนี้แท้ไหมคนนั้นแท้ไหมนะครับแน่นอนนะครับถามคน10คน ถ้าเจอบอกไม่แท้สัก 4-5 คนเนี่ย ความรู้สึกของเราเราก็จะไปแล้วถูกไหมครับเราก็จะเขวแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่สบายใจแล้วเราก็จะแบกความไม่สบายใจเหล่านี้ไปตลอดชีวิตจริงไหมครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราดูด้วยตัวเองเป็นนะครับ ต่อให้เรา ใครบอกว่า เก๊หรือไม่แท้ไม่ตรงปกแต่ถ้าเราดูเป็นเราแยกแยะได้ นะครับเราก็จะสบายใจถูกไหมครับแล้วเราก็จะ เช่าบูชาด้วยความสบายใจนะครับโดยไม่ตกเป็นเครื่องมือของ มิจฉาชีพหรือ ของสินค้าไม่ตรงปกนะครับ วันนี้นะครับเพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลานะครับนี่คือข้อมูลเบื้องต้นในการที่จะ เช่าบูชานะครับวัตถุเครื่องรางของขลังนะครับโดยที่ไม่ต้องไปจุดธูปหลายๆท่านนะครับที่เจอในเพจบอกว่าต้องถึงขั้นจุดธูปขอกันเลยว่าให้ได้ให้เจอของแท้เจอของแท้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้วันนี้นะครับผมก็จะมี มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพ สองเล่มเนี้ยครับที่ทุกท่านเห็นเนี่ยเป็นลายนะครับ หน้าเกี้ยวเป็นลายหน้าเกี้ยว ซึ่งเป็นมีด ชั้นครู อีกลายหนึ่งก็ว่าได้นะครับ ทีนี้หลักในการที่จะมองของผมนะครับเวลาผมได้มีดมาเนี่ยผมก็จะดูองค์ประกอบก่อนอันดับแรก นะครับองค์ประกอบเบื้องต้นที่จะต้องดูแลดูก็คือนะครับอย่างเล่มนี้ก่อน อย่างเล่มนี้ครับ เดี๋ยวเล่มนี้เราค่อยมาว่ากันทีหลังนะครับเป็นลายเดียวกันครับลายหน้าเกี้ยวเหมือนกัน สิ่งแรกที่เราจะต้องศึกษานะครับก็คือ 1 ดูองค์ประกอบก่อน องค์ประกอบตั้งแต่นะครับ ด้าม นะครับแล้วก็มาตรงแหวนตรงกัน นะครับตรงแหม ตลอดไปจนปอกมีดนะครับ ปอกมีดเนี่ยครับ อย่างเนี้ย ดูตรงรอยเชื่อมข้างล่างเห็นไหมครับ นี่คือดูองค์ประกอบนะครับ ดูเพื่ออะไรครับดูเพื่อที่จะให้เรารู้ว่า ด้ามนะครับ กับปอกตรงนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้ครับตรงแหมตรงรัดปอกตรงนี้ตรงกันตรงนี้ คือถ้าเราดูแล้วนะครับเห็นไหมครับมันจะเป็นเนื้อเดียวกันก็คือมันจะเป็นวัตถุ เป็นเขาเรียกว่า มันทำใกล้เคียงมันไม่มีการสับเปลี่ยนนะครับนึกออกไหมครับจะไม่มีการสับเปลี่ยนถ้าสับเปลี่ยนเนี่ย ลายตรงนี้ความเป็นธรรมชาติตรงนี้มันจะ สะดุดตาเราได้ว่ามันไม่กลมกลืนมันไม่ smooth หรือมันจะ คือเราถ้าเราดูเป็นเราแยกแยะได้เนี่ยเราสังเกตนะครับว่ามันจะดูแล้วไม่ smooth ไปทั้งเล่มเห็นไหมครับแต่เนี้ย วัตถุนะครับ วัสดุเห็นไหมครับวัสดุ ตรงเนี้ยมันจะเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับไม่มีการโดดเด่นไปกว่ากันตรงไหนครับตรงนี้มัน smooth เห็นไหมครับ เมื่อเราดูองค์ประกอบตรงนี้เสร็จแล้วนะครับทีนี้ให้เรามาเริ่มจดตรงไหนครับจดตรงงาเห็นไหมครับ ผมจะขยายให้ดู เห็นไหมครับงาเก่านะครับจะฉ่ำ นะครับรอยแตกลายงาตรงนี้ครับ จะฉ่ำเห็นไหมครับ งาเก่าจะฉ่ำแล้วก็แตกโดยธรรมชาติของเขานะครับ เป็นรากผักชี เห็นไหมครับตรงเนี้ย งาเก่าจะฉ่ำคือถ้าเราแยก ได้ว่างาเก่ากับเรซินมันจะเป็นยังไงนะครับเราก็จะดูละตรงนี้โอเคผ่านไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูนะครับความเก่าของงา เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นะครับความเก่าของงา ฉ่ำ เห็นไหมครับ รอยแตกตรงนี้ชัดเจนเป็นธรรมชาตินะครับรอยลั่นของงาตรงนี้ นะครับ ถือว่างาเก่าฉ่ำเป็นธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นจุดต่อไปที่เราจะต้องมาดูนะครับก็คือตรงแหวนตรงนี้ครับ แหวนรัดกันตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับก็ให้เรารู้ ไว้เลยนะครับว่าถ้าตรงนี้ เป็น วัสดุอย่างอื่นที่ไม่ใช่นาคนะครับอันตรงนี้ให้เรา ชั่งใจไว้ก่อนนะครับชั่งใจไว้ก่อนว่าอาจจะไม่ทันหลวงพ่อเดิมนะครับอาจจะไม่ทันหลวงพ่อเดิมก็ได้นะครับ ทีนี้อันนี้เป็นงาเป็นนาคเห็นไหมครับ จะฉ่ำจะเงามากๆนะครับ ทีนี้เรามาดู ตรงจุดไข่ปลาตรงแหมตรงนี้เห็นไหมครับเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับตรงกั่นตรงนี้เห็นไหมครับ ก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยมันก็จะ smooth นะครับ smooth กัน ทุกอย่างก็จะเป็นธรรมชาตินะครับ ทีนี้มาดูตรงปอกนะครับเป็น มีดด้ามนี้เป็น ด้ามงานะครับ ปอกนะครับ ด้ามงาฝักไม้นะครับซึ่งเป็นไม้พยุงนะครับ นะครับคือถ้าเราดูความเป็นธรรมชาติแล้ว ตั้งแต่ด้ามจนถึงปอกนะครับ เราก็จะดูได้และก็แยกออกได้นะครับว่า เป็นมีดเก๊หรือมีดแท้นะครับเบื้องต้นนะครับเบื้องต้น มีดเก๊หรือมีดแท้เบื้องต้นจากภายนอกเราไม่สามารถการันตีว่าถ้าดูจากภายนอกแล้วมันจะแท้ 100% หรือเปล่าเพราะนั้นเราจะมีองค์ประกอบหลายจุดนะครับที่จะต้องศึกษานะครับแล้วก็ต้องพิจารณานะครับเพราะนั้นนี้ดูจากเบื้องต้นแล้วทุกอย่างนะครับ แหมจุดไข่ปลาชัดเจนนะครับ รอย รัดแหวนตรงนี้เห็นไหมครับก็จะแน่นนะครับไม่มีคอนไม่มี จะจับแล้วไม่มีการคอนนะครับแสดงว่ามีดเล่มนี้ ไม่มีการ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ภาษาวัยรุ่นก็คือ ยำมา ยำก็คือเอาปอกเอาด้ามเอาแหมนะครับมาสลับกันนะครับ อันนี้ไม่มีคอนนะครับ โอเค เล่มนี้นะครับดูภายนอกแล้วถือว่าสมบูรณ์นะครับเป็นธรรมชาติ ทีนี้เรามาดู นะครับ เรามาดูภายในนะครับ ทีนี้ผมให้ดูตรงปอกก่อนไหมครับ จะเก่านะครับเห็นไหมครับ คลั่งคราบใครต่างๆนะครับจะเป็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติชัดเจนมากๆนะครับทีนี้เรามาดู ความสวยงามของด้านในของใบมีดนะครับมีดเล่มนี้เป็นมีดนะครับเขาเรียกว่า ลายนะครับลายนาคเกี้ยว ลายนาคเกี้ยวเป็นของ ฝีมือจะเป็นช่างสอนนะครับเป็นช่างสอน เห็นไหมครับทีนี้เรามาดูพอเราเปิดเข้ามาข้างในนี้ให้ทุกท่านนะครับ พิจารณาไปทีละจุดอีกเช่นเคยครับมาดู มีดนะครับ มาดูใบเห็นไหมครับใบสันจะหนาเล่มนี้จะเป็นสันปลาหมอนะครับ เดี๋ยวผมใช้ดู เห็นไหมครับสันหนาสันจะเป็นสันปลาหมอ นะครับมีดของหลวงพ่อเดิมจะมี สันสองแบบนะครับก็คือเป็นสันตรง และก็สันปลาหมอแบบนี้นะครับ อันนี้ถือว่า สันหนามากๆนะครับแล้วก็เป็น โค้งเงางามนะครับดู ครบสมบูรณ์แบบในเรื่องของมีดใบนะครับทีนี้เรามาดูลายตอกนะครับ เล่มนี้ก็จะเป็นลายตอก นะครับลายนาคเกี้ยวนะครับผมจะบอกเลยว่าดูนะครับ อักขระนะครับ ลายตอกลึกชัดเจนนะครับอักขระทุกตัวนะครับ เห็นไหมครับลึกนะครับ แล้วก็ชัดเจนมากๆสนิมขุมที่ใบเห็นไหมครับก็คือทุกอย่างเป็นธรรมชาติทั้งหมดนะครับธรรมชาติ สวยงามมากๆนะครับเล่มนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ นะครับ ลายตอกชัดเจนมากนะครับ ทีนี้มาดูตรงกันแห้งสนิทนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีการสับมานะครับไม่มีการสับเปลี่ยนมานะครับทั้งสองข้าง เห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูตรงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ลายตอกเห็นไหมครับจะชัดคมนะครับคมชัดลึกแล้วก็เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติมากๆ นะครับตรงหาง อักขระทุกตัวก็คือแบบ ชัดเจนนะครับลายนาคเอ่ย เห็นไหมครับ คือ หน้านาคก็จะมีหลายอย่างนะครับของ อย่างหลวงพ่อโกยหลวงพ่อกันนาคก็จะตรงส่วนหน้าตรงนี้ครับเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับตรงนี้เราทำจุดหน้านาคให้ดีนะครับ อย่างของหลวงพ่อเดิมก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อักขระนะครับก็คือทุกอย่างผมถือว่า เล่มนี้นะครับคือสมบูรณ์แบบนะครับ สวยงามนะครับแล้วก็สันนี่คือ เป็นสันที่หายากนะครับก็เป็นสันปลาหมอเขาบอกว่าหายากนะครับ แต่เล่มนี้เป็นสันปลาหมออีก เห็นไหมครับ ก็คือถือว่าสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์แบบครบองค์นะครับธรรมชาติจัดเต็มอะไรต่างๆนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับเล่มนี้ผมได้มาจากที่จังหวัดชัยนาทนะครับพี่ท่านหนึ่ง ได้มาคู่กันนะครับสองเล่มนี้ได้มาคู่กันนะครับพี่ท่าน นี้เขาแบ่งปันให้ผมมานะครับ ลายตอกทุกอย่างชัดเจนไหมครับจุดไข่ปลาเห็นไหมฮะ จุดไข่กาแหม ทุกอย่างนะครับละเอียด งดงามมากๆนะครับ นะครับโอเคไหมครับ สวยงามมากๆนะครับ ก็ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือจุดพิจารณาในการดูมีดของผมนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็อย่างที่บอกในเบื้องต้นว่าเรานะครับจะต้องดูก่อนดูให้เป็นนะครับศึกษาให้เป็นก่อนเบื้องต้น พิจารณาตามจุดต่างๆอย่างที่ผมบอกนะครับและเราจะไม่ตกเป็นเครื่องมือของมิจฉาชีพนะครับแล้วก็ คนที่ เราไปเจอในเพจนะครับเพราะนั้นสินค้าไม่ตรงปกบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกเล่มหนึ่งเล่มนี้เหมือนกันเป็น เป็นลายหน้าเกี้ยวเหมือนกันครับลากเกี้ยวเหมือนกันเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อเลยนะครับแล้วก็จะมาให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับได้พิจารณาไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ แล้วก็ในก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับผมก็ขออาราธนาพระคุณศรีรัตนตรัยนะครับและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ทุกท่านนะครับผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ เคารพนับถือและก็ขอบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับ จงปกปักรักษาคุ้มครองให้ทุกท่านนะครับและครอบครัวของท่านเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับสำหรับ EP นี้ วิดีโอนี้ครับก็สวัสดีครับ